ไอศครีมโฮมเมดของเด็กๆจ้า โอ้ เก่งจังเลยสองสาวทำยังไงเนาะทำยังไงเนาะ
ความไม่ตก
<laughs>
อืม
ดื้อดื้อดื้อ
อืม
ดื้อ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 
ที่ขายตามร้านสะดวกซื้อ
ทำอะไรจ้า
ไอติมตามการ์ตูนค่ะ
ตามการ์ตูนเรื่องอะไรคะปะตอง
ชินจังค่ะ
<laughs> ทำไอติมตามชินจังค่ะดูดิโอ้โหได้แล้ว
เริ่มแล้วค่ะใกล้เป็นแล้ว เริ่มเป็นสมูทตี้
โอ้แม่ไม่แม่เห็นง่อมงอแงกันแบบโดนแล้ว
นี่ค่ะ โอ้โห
โอ้โหทำได้ทำได้จ้ะ
อยากรู้ว่าทำไงก็ต้องตามไปดูในชินจังนะคะ
<laughs> ทำไอศครีมตามชินจังจ้า
ใช้น้ำแข็งกับเกลือด้วย
ในนี้มีอะไรคะในนี้มีอะไร
แล้วก็ปั่นอย่างนี้ ในนี้มีไข่ มีนม แล้วก็กลิ่นวานิลาแค่นั้นเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลด้วย ส่วนในนี้เป็นน้ำแข็งกับเกลือ
จ้า
นี่ดู
โอเคน้ำแข็งกับเกลือ
เย็นขนาดไหน
เย็นเยือก
ขึ้นเกรดขึ้นเกรดป่ะเออเป็นเกรดน้ำแข็งไง
วิธีการก็หนูก็ปั่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะตอนทำ
อ๋อ โอเคอ่ะ ปั่นไอติมจ้า อือหือไอศครีม ไอศครีม
อีกนิดนึงค่ะ ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้ว
ยกขึ้นมาดูดิ อือหือ เนื้อเนียนละเอียดมากเลย จะต้องเอาไปแช่ใช่ไหมคะ โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันตอนที่เด็กๆเขาแช่เย็นเสร็จแล้วนะคะ ว่าไอศครีมของเด็กๆจะมีหน้าตาเป็นยังไงจ้า โอ้โห อยากกินไอติมต้องทำเองจ้ะ
ใช่เลย
เอาแช่ เอาไปแช่เย็นหลังจากปั่นแล้ว <laughs> ลูกกับป้าเปล่าอยากกินหิวนะ
เดียวเหนียว
เอาได้อยู่ไอติมของเด็กเอาไหนดูดิข้างไหนดีใจอืมอ่ารู้อย่างนี้กันเลยใช่ไหมคะ
อืม หวานอยู่นะ
อืม ได้อยู่ใช่ไหมคะโหลูกฉันดีใจ
ได้ค่ะ
<laughs> อืม
ขอแค่มีเวลา
อืมยกขึ้นมายกขึ้นมาค่ะ
ดูค่ะ
เย็นไปไหมเอาจานรองไหม
มาค่ะ
อืม ขอแค่มีเวลานะจ๊ะถ้าแช่นานๆกว่านี้ โอ้โห เอาทำไอติมกินเอง <laughs> ทั้งขี้มูกขี้ย่อย อากาศหนาว ได้อยู่ใช่ไหมคะลูก โอ้ยเก่งจังเลยไหนดูดิ อืม เดี๋ยววันหลังบอกสูตรแม่หน่อยเด้อ
โอ้
โอ้โห อ่ะ รับตะขาบจากแม่ไปเต็มๆ ทั้งการเต้นการทำอาหารจ้า ขอบคุณค่ะ เก่งมากๆจ้า ไอติมของเด็ก อ่ะ กินเลย
แบบ soft serve อะค่ะ
soft serve ค่ะ ต้นทุนน้อยมากจ้า <laughs> นี่ถ้าเขาขายกันถ้วยแพงๆ ตัวนี้เป็นร้อยเลยนะจ๊ะ โอ้โห
เหมือนไอติมวานิลาใน
ในยี่ห้อดัง <laughs> โอ้โห อืม มาเดี๋ยวดิ
เหมือนยี่ห้อดังไหมคะ
ยี่ห้อดังเลยจ้าอ้ำโอเค ไอศครีมโฮมเมดจ้า
หนืดมากนะคะ ความไม่ตก
โอ้โห เลิศเลย
เดี๋ยวให้พี่เตยทำให้กินทุกวันเลย
<laughs> ผลงานเด็กๆจ้า อืม อืม ละมุนละมุน แบบยี่ห้อดังเลย
อืม
ดื้อดื้อดื้อ
อืม
ดื้อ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 
ที่ขายตามร้านสะดวกซื้อ